ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้เมย์ก็ มานอนกับน้องนะคะลูกสาว น้องกัสจังนะคะ ลูกสาวคนเล็กของเมย์นะคะ ก็วันนี้ ลูกชายไปทำงาน ต่างจังหวัดนะคะไปพบลูกค้าต่างจังหวัดสองวัน ลูกสาวก็ ไม่มีเพื่อนนะคะเมย์ก็เลยมานอนเป็นเพื่อนนะคะ <laughs> นี่นะคะดึกแล้วนางก็ยังไม่นอนนะคะนี่หางชี้ฟูตั้งเดอยู่นี่นะคะ ขนปุยมากเลย กัสจังจ๋า กัสจ๋า โอ้ ง่วงหรือยังเนี่ยดึกแล้วนะลูก จะนอนหรือยังลูก จะนอนหรือยัง ก็ลูกสาวคนเล็กเมย์ก็นอนคนละห้องกับมันนี่นะคะมันนี่จะนอนกับเมย์เขาไม่ถูกกันนะคะ <laughs> นี่ห้องนาง ห้องส่วนตัวของนางนะคะนางจะอยู่กับลูกชายคนเล็กนะคะ กัสจังเขาจะไปส่องดมกลิ่นมันนี่เพราะว่ามันนี่อยู่ห้องเมย์ตรงข้ามกันนะคะ ก็พอเมย์ขึ้นนางก็วิ่งตามขึ้นมาเลยเพราะนางอิจฉาน้องแต่ว่า เมย์เปิดให้เข้าห้องใหญ่ เมย์ก็เข้ามาอยู่กับลูกสาวคนเล็กเพราะมันนี่ก็ได้นอนกับเมย์ทุกวัน <laughs> แต่กัสก็นานๆเมย์จะได้มานอนกับเขานะคะ ก็สงสารนางนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่มาอยู่นอนเป็นเพื่อนนาง เขาก็แปลกนะคะเพื่อนๆค่ะก็ชอบทานข้าวตอนกลางคืนนะ <laughs> นี่ผ่าแล้วอิ่มแล้วนะคะ ทั้งน้ำทั้ง อาหาร เปิดเครื่องฟอกอากาศไว้นางทั้งวันนะคะ อิ่มแล้วนะคะอิ่มแล้ว ดูซิว่าอิ่มแล้วนางจะทำอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ จะขึ้นนอนแล้วนะคะ อิ่มแล้วถึงจะขึ้นนอนแล้วมั้งคะ เตรียมมองละ เตรียมมองแล้วค่ะ ยินเสียงมันนี่มาเคาะประตู นางก็เลยนี่นะคะมาจ้องขึ้นที่สูงไว้ก่อนนะคะ มาขึ้นที่สูงจ้องมองประตู <laughs> หาหาหาที่นอนแล้วนะคะ อิ่มอิ่มแล้วโอ้จะนอนแล้วโอ้หาว จะนอนแล้วใช่ไหมลูกตกลงนอนแล้วใช่ไหมลูก ตกลงกัสจะนอนแล้วใช่ไหมลูก ยาวเต็มโต๊ะแล้วเนี่ยโต๊ะไม่พอ โต๊ะไม่พอแล้วลูก หนูตัวยาวตัวยาวก็โต๊ะแล้วเนี่ย ง่วงแล้วมั้งคะง่วงแล้ว ง่วงแล้วใช่ไหมลูกโอ้ ลูกสาวแม่จะนอนแล้ว ลูกสาวแม่จะนอนแล้วใช่ไหมไม่ไปนอนบนที่นอนนะลูก ไปนอนบนที่นอน ไปนอนบนที่นอนมาลูกมา มา ไปนอนบนที่นอนกับแม่เมย์ไปเร็ว ไปนอนบนที่นอนมา มาเร็วๆ ไปนอนบนที่นอน โห หาว <laughs> หาว เร็วมา มานอนบนที่นอนมาลูกมาเร็ว มานอนนี่เร็ว มา ลุกละลุกละมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ มาแล้ว มา มา มานอนนี่ลูกมา ดูที่นางจะมาไหมนะคะเพื่อนๆค่ะ มาเร็วๆ มาหาแม่เร็ว มา มานอนนี่มาลูกมา มาขึ้นที่นอนมาเร็ว มานอนนี่มาเร็ว มาลูกมาเร็ว มานอนนี่มา นางก็ระแวงมันนี่ มันนี่เขาก็จะเขียนหน้าประตู มาหาแม่เมย์มาเร็วลูกมา เร็ว เร็วนอนนี่นะ เร็ว มาเร็วไหม มา เร็วเร็วลูกมา มาไหม มาไหมลูกมาไหม จะนอนตรงนั้นเหรอลูก หืม หนูจะนอนนั่นเหรอ มาหาแม่เมย์มาลูกมา มาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว มาลูกมา <laughs> กระโดดพรวดพราดมาเลยนะคะลูก กระโดดมาพรวดพราดมาเลยเหรอลูกอ่ะ เขาไวมากเลยหมากัดเนี่ย หาหนูเก่งมากนะคะเพื่อนๆแบบเขากระโดดได้ไวมากเลยนู่นไปนู่นแล้ว ไปไหนแล้วลูกไปไหน โอ้นอนตรงนั้น ไปเล่นถุง ไปเขี่ยถุงเล่น โถลูกแม่ โอ้ย วิ่งไปเร็วจริงๆเลยนะคะ แป๊บ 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 กระโดดไวมาก จับหนูเก่งมากเลยนะคะนางเนี่ย มานอนลูกมา มานอนแล้วไปลูกมา อ่ะ กัด มานอนมาลูกมา ไปดู ไปดูจ้องอยู่หน้าประตู เมื่อกี้มันนี่ก็มาข่วนประตู เขาก็จะนู่นเขาจะบางทีก็จะไปตะกายเล่นตุ๊กตานอมินู่น <laughs> นอมิเขาแฝนไว้นู่นนะ นอมิเขาแฝนโชว์ไว้นู่นนะคะ มาลูกมา มาหาแม่เมย์นี่มา มาเร็วๆ มา แม่เมย์ง่วงนอนแล้วอย่าไปเล่นของไม่เอาลูก อย่าไปเล่นของแม่ แม่เจน เดี๋ยวแม่เจนเขาตีเอานู่นน่ะ ไปส่องนั่นนะ ขึ้นไปนู่นแหละ อยู่นู่น <laughs> โอ้ย ความซนของลูกสาว นู่น ขึ้นไปนอนในนู้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ ความซนของลูกสาวเมย์เห็นไหมนะคะเนี่ย ไปนอนนู่น มันกล้องอยู่นะ <laughs> ไปคุดอยู่ในรูนู่นนะคะ เพื่อนๆค่ะ โอ้ย หนูนี่เป็น หนูเป็นสาวนะลูก หนูจะซนมากมายอย่างนี้ละลูกนั่นนะ หนูซนมากลูก ดูนางนะคะ ดูนาง เออ เอาไงลูก เอาไง ฮะ มันดึกแล้วนะลูก มาแล้วลูก มาลงมาแล้ว ลงมาแล้ว มานอนมาลูกมา เร็ว นอนยัง หืม นอนยังเหรอลูก การ์ด มาลูกมาไปนอนเถอะไป เร็วๆ ไปนอนนะ อ๋อ จะนอนตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ นอนนี่ใช่ไหมลูกฮะ ตกลงนอนนี่ <laughs> โอ้โห หาว หาว โอ้โห ลูกสาวอีฉันอะนอนเลยลูกนอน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  นอนนะนะ นอนซะลูกนอนซะนอนซะ เออ กัดจะนอนแล้วนะคะ นอนแล้วนะแม่เมย์จะไม่กวนแล้วให้น้องลูกนอนนะคะ บอก เอฟ ซี นะคะกัดไม่สนแล้วกัดจะนอนแล้วค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ หลับตาเลยลูกหลับตาหลับตาอ่ะหลับตาก่อนสิลูกหลับตาหลับตา แล้วหลับตาก่อนลูกมาหลับตาก่อนกัดจะนอนแล้ว <laughs> ตาแป๋ว หลับแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะหลับแล้วค่ะ จะหลับแล้วค่ะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบายค่ะ